สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านครับผม เจอผมอีกหนึ่งคลิปนะครับทุกคน วันนี้ผมมีโอกาสออกหมายที่ แถวคลอง 8R นะครับ แถวผมอยู่นะครับผม วันนี้ผมก็มากับเจ้ากำไรนะครับ ทุกท่าน เอาเจ้ากำไรมาเคาะสนิมซะหน่อย ไม่ได้ออกงานเป็นเดือนแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ผมก็งานยุ่งนะครับ ทุกท่าน อาจจะไม่มีคลิปต่อนก อาจจะลงคลิปห่างๆหน่อย แต่ไม่ก็ฝากทุกกำลังใจด้วยนะครับผม ที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดครับผม สำหรับคลิปนี้ไปดูเลยครับว่า เจ้ากำไรจะมีแต้มหรือเปล่าครับ วันนี้ ก็เป็นวันหยุดนะครับผม ช่วงนี้นกก็กำลังจะคึกนะครับ ช่วงนี้นกป่าก็กำลังห้าวกำลังคึกครับ ได้กินข้าวใหม่ครับผม ช่วงนี้ก็เห็นเก็บเกี่ยวกันเยอะเลยครับ สำหรับผมเนี่ยหมานบ้างไม่หมานบ้างนะครับผมเพราะเฉลยผม <laughs> อาจจะน้อยครับ ไม่ค่อยมีแต้มเวลาผมอาจจะไม่มากเท่าคนอื่นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปดูได้เลยครับผม ว่าจะมีหมานหรือเปล่าครับ ชมครับ นะครับผม สภาพไม้ก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับท่าน เนี่ยผมจะเอาเจ้ากำไรเงินใส่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้อยู่กลางทุ่งนาเลยครับผม เดี๋ยวจะเดินข้ามน้ำไปใส่นะครับทุกท่าน ถือว่า กิ่งเยอะครับ ยังไงก็ต้องใส่ครับ เพราะว่าทุ่งนา ตรงนี้มันที่มันเป็นป่าปือนะครับ ก็ต้องกิ่งเยอะแค่ไหนก็ต้องบีบใส่แล้วครับผม เพราะว่าหาที่ใส่ไม่ได้ใส่ต้นมะพร้าวก็ไม่ได้ครับผม ใส่ยากครับ การจะเหยียบของนกนี่มันช่างลำบากมากเลยครับผม นะเราใส่ต้นนี้อาจจะมั่นใจมากกว่าว่า จะมีแต้มนะครับผม ก็เอาไปขึ้นเลยนะครับ ขออนุญาตเอานกไปขึ้นครับผม โอ้ยเข้าเร็วจริงๆ เอาตัวลงมาดูครับผม โอ้ย แน่นจริงๆเลยครับ ไม่รู้ว่าตัวเมียตัวผู้ครับท่านผู้ชม <laughs> ตัวมาดูครับผม วันหยุดครับผมวันนี้ ก็จัดเชลยมานะครับเชลยตัวนี้เป็นเชลยเจ้ากำไรเงินนะครับ มีช็อตเหยียบนะครับทุกท่าน บินเข้าร่วม เงียบเลยครับ แต่ไม่เข้าตี เลยถือว่าสวยอยู่ครับ อ่ะผ่าน เราเก็บตัวต่อไปครับทุกท่านก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดครับผม สำหรับคลิปนี้ มาแล้วครับช่วงนี้นกกำลังคึกครับรีบเก็บเกี่ยวเข้าค่ายเลยครับผม ไปแล้วครับคลิปโดหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ